ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม ธรรมชาติครับวันนี้ชมธรรมชาติ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างครับ มาชมกันครับ ครับที่นี่ก็เป็น ป่านะครับเป็นป่าอยู่ท้ายวัด คงคาวดีครับอยู่ท้ายวัดคงคาวดีอยู่ที่อำเภอควนเนียงครับจังหวัดสงขลาครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ธรรมชาตินะครับเกี่ยวกับ สัตว์ นะครับเกี่ยวกับสัตว์ป่าแล้วก็ จำพวกปลานะครับจำพวกปลา นี่ครับก็มีไก่นะครับ อยู่ตรงนี้มีไก่ป่า ผสมกับไก่บ้านนะครับครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมครับวันนี้ไปชมกวางกันก่อนครับไปชมกวางกันก่อนครับ นี่ครับเป็นแหล่งธรรมชาติเลยนะครับมีเถาวัลย์ต่างๆนะครับขึ้น มีต้นตะเคียนมีไม้ ร่มรื่นมากครับร่มรื่นนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่มาเที่ยววัดคงคาวดีแห่งนี้นะครับมาสักการะบูชา อดีตเจ้าอาวาสครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับที่นี่แล้วก็สามารถที่จะ เข้ามาเยี่ยมชม พื้นป่านะครับเป็นธรรมชาติเลยครับปล่อยไว้เป็นธรรมชาติมีไม้เล็กไม้ใหญ่มีเถาวัลย์ ร่มรื่นครับร่มรื่น ยังมีกวางครับมีกวางให้เพื่อนๆได้ชมด้วยเดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวมาชมกวางกันครับมาชมกวางเดี๋ยวเอาใบไม้ไปล่อให้เขาออกมา นี่ครับ สามารถที่จะแตะต้องได้นะครับสามารถที่จะแตะต้องได้นี่ครับ นี่ครับสามารถที่จะต้องได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นกวางตัวเมียครับนี่เป็นกวางตัวเมีย น่ารักมากนะครับเป็นสัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าคุ้มครองแต่ ทางวัดนำมาเลี้ยงเอาไว้ให้ญาติโยมได้ดูครับคุ้นมากๆครับ รู้สึกจะมีอยู่ ประมาณสี่ห้าตัวนะครับจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าตัว นี่เป็นตัวเมียครับนี่เป็นตัวเมียมันเป็นก็เป็น ตัวเมียเช่นเดียวกันนะครับ ครับก็ จะมีตัวผู้ด้วยครับจะมีตัวผู้อยู่ฝั่งโน้นครับตัวผู้ แล้วก็มีลูกตัวเล็กครับ ลูกตัวเล็ก อ่าโน่นครับนอนอยู่โน่น นี่มีตัวเล็กครับมีตัวเล็กด้วย ก็เป็นลูกนะครับเป็นลูก ส่วนทางด้านโน้นครับเป็นตัวผู้ครับโน่นครับเขาจะไม่ค่อยจะมักจะเข้าใกล้นะครับ ชอบสันโดษกับตัวผู้อยู่โน่นครับ อ่านี่ตัวเมียขอบคุณมากๆครับตัวเมีย ชอบ ให้มาเกาหลังเกา หัวให้เขานะครับชอบมากๆนี่ครับ ขอร่มรื่นดีมากครับร่มรื่นดีมาก ครับต่อไปครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม บ่อปลาซึ่งก็อยู่ท้ายวัดอย่างนี้ครับอยู่ในป่าอย่างนี้ครับ เพื่อนๆมาดูปลาครับ ตัวโตๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมครับมาครับ ครับตามมาเลยครับ เพื่อนๆจะได้เห็นปลาตัวโตครับวันนี้อยู่ที่วัดคงคาวดีอย่างนี้นะครับ สวยมากครับ ก็ มีสะพานครับ มีสะพานมีขนำ ที่จะให้ขึ้นไปเยี่ยมชมด้วยนะครับ บังเอิญครับลุงบุญไม่ได้ติด ไม้ติดมือจำพวกอา อาหารมาครับ ก็เลยปลาก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงบุญจะ เอา นี่ครับลูกไม้ลองหวานไปดูครับว่าเขาจะขึ้นมาหรือเปล่าครับ นี่ครับ เขาไม่ขึ้นมานะครับแต่นู่นครับตัวตัวโตทางนั้นครับดูที่ครับ เป็นปลา สวายนะครับปลาสวายขาวนะครับ ปลาตัก ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟก็มีด้วยนะครับโน่นครับ ตัวโตๆนะครับประมาณสัก สามสิบกิโลกว่าๆนะครับสามสี่สิบกิโลนะครับ ฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นก็มีเยอะครับฝั่งโน้นก็มีเยอะ เป็นบ่อ บ่อปลาประมาณความกว้างก็สัก สองสองไร่ครับ เนื้อที่ประมาณสองไร่ได้ครับ บ่อปลาก็เยอะเต็มบ่อไปหมดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเข้ามาก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมนั่งอ่าร่มรื่นนะครับนำอาหารมาทานได้นะครับที่นี่ครับ อยู่ท้าย วัดนะครับคงคาวดี อำเภอควนเนียงครับจังหวัดสตูลครับ ก็สามารถที่จะเข้ามานั่งพักผ่อนชม ธรรมชาตินะครับชมธรรมชาติชมป่าไม้ ชมกวางแล้วก็ ปลานะครับ ร่มรื่นมากครับที่นี่ร่มรื่นมากๆครับ ก็ สามารถพาเด็กๆมาได้นะครับพาเด็กๆมาได้ เตรียมอาหารอะไรมาก็เดี๋ยวปลาก็จะ ขึ้นมาให้ดูนะครับเยอะแยะครับ เต็มบ่อเลยนะครับเยอะแยะเต็มบ่อ มีทั้งปลาสวาย ขาวแล้วก็ปลาสวายดำนะครับ เต็มหมดเลยครับฝั่งโน้นเต็มหมดเลยครับมีปลาทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็ลุงบุญก็พาครอบครัวมาครับพาลูกชาย มาด้วยนะครับ โน่นกับสวายดำขึ้นมา ส่วนมากจะมีสวายตัวขาวๆนะครับจะขึ้นมาเยอะนะครับ ครับก็ร่มรื่นดีนะครับร่มรื่นที่นี่ สามารถจะมีเสียงกวางร้องครับมีเสียงกวางร้องที่ฝั่งโน้น ครับ ครับเดี๋ยวก็กลับไปอีกฝั่งครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ คงไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ